สวัสดีกันด้วยนะครับ ตอนนี้ ท่านกำลังรับชม ลาดูเวอร์ซีนะครับ กับ เกมที่เรารับชมนั่นคือนารูโตะ เฮ้ย เดี๋ยวเราค่อยอธิบาย <coughs> สวัสดีกันด้วยนะครับ ก็ผมลาดูเวอร์ซีกับเกมที่เรารับชมนั่นคือ Naruto Shippuuden Ultimate Ninja Storm Revolution นะครับ Revolution นี้ผมก็ไม่รู้นะว่าเป็นภาคแรกหรือเปล่า เป็นว่าเราไปเริ่มกันเลย บอกก่อนนะครับว่าเกมนี้เป็นตัวเกมเถื่อน ซึ่งผมก็โหลดมานะ เป็นเกมเถื่อน คือถ้าของแท้เนี่ยมันคงไม่ไหวครับ มันตั้งพันกว่า ซื้อไม่ไหว เราก็ยังเป็นในนี่เยาวชนตัวน้อยอยู่ก็อย่าเพิ่งรีบเร่ง เล่นแบบนี้ก่อน มันก็เล่นได้ มันก็ไม่มีปัญหาด้วย เพื่อ ก็ ก็ได้นะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะเล่นในโหมดเนื้อเรื่อง Ninja World Tournament หรือมันไม่มีเนื้อเรื่อง ลองปรับเสียงก่อน เสียงดังมาก โอเค เสียงประมาณนี้น่าจะพอ โอเค แต่ผมว่ามันไม่น่ามีเนื้อเรื่องนะ หรือเปล่า แต่ก็อยากให้มี แต่น่าจะมีแหละตัวละครไม่ครบ มันจะไม่มีเนื้อเรื่องได้ไง อ่า New Game ก็อันนี้เป็นตัวเกมเถื่อนนะ ก็บอกไปแล้ว เพราะว่าของแท้เนี่ย ราคามันจะค่อนข้างสูง นิดนึง อ่ะ คือถ้าใครชอบก็ดู ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องดู ก็กดออกไปเลย อย่ามาเม้นด่าอะไรข้างล่าง ง่ายๆ เม้นด่าพี่เล่นเกมเถื่อน โอ้โห คือ คือมึงซื้อให้กูไหมล่ะ โอเค ไอ้เหี้ย ตังคือ มันเป็นพัน นารูโตะเนี่ย ตัวเกมแท้เนี่ย ใน Steam เนี่ยเป็นพัน ซึ่งเราก็ไม่มีปัญญาไปซื้อนะ เรา ถามว่าซื้อได้ไหมอ่ะซื้อซื้อ แต่ว่า ตังค์ไม่มีไง เราก็ไม่อยากจะซื้อมัน คือ คือก็อยากสนับสนุนให้เล่นเกมแท้ แต่ขอเกมนึง อ่ะ ขอเกมนี้แหละ โอเค ไม่พูดเรื่องนี้ละ เล่นเกมดีกว่ามา Many ask the question อะไรอะ Who is the creator of ว่าอ่านไม่ค่อยออก ว่าเดี๋ยวผมจะแปลเนื้อเรื่องตามที่รู้แล้วกัน To find the answer Review Hundred Battle Tournament Toast แสดงว่า Revolution นี่ไม่มีเนื้อเรื่องอะดิ เป็นแค่ทัวร์นาเมนต์ของนินจา อะไร And the greatest will read อะไรไม่รู้อะอ่านไม่ค่อยออก แต่ก็เล่นเล่นไป โอเคมา เฮ้ย อ๋อ น่าจะเป็นตอนที่ เรือมาเกาะไอ้นี่ปะที่มาเจ็ดแปดหางอะคิลเลอร์บีอะนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ แต่น่าจะผิด มันน่าจะเป็น อืม อ้าว ไม่โหลดเฉย หรือยังไงเอามาแล้ว เอ้า แค่ทัวร์นาเมนต์เนี่ยนะ แย่จุงเบย เป็นแค่การทัวร์นาเมนต์เฉยๆนะครับ เราเลือกนารูโตะเลย เราเลือกตัวเอกตัวเอก ไม่มีเนื้อเรื่องแน่นอนอะน่าจะเป็นแค่การทัวร์นาเมนต์ของเกม แต่ผมอยากจะลุยเนื้อเรื่อง ไม่มีเนื้อเรื่องให้ผมตะลุย <laughs> ร้องไห้ช่างมันเถอะครับ ก็ไม่เป็นไร จริงๆไม่อยากเล่นนารูโตะ Ultimate Ninja Storm สาม มัน แต่มันก็ไอ้นี่นะ มันไอ้นี่ด้วยแหละ คือแค่ภาคนี้ผมก็ กระตุกแล้วเนี่ย เชื่อไหมผมอะคอมไม่ค่อยดีไง เฮ้ย หรือเนื้อเรื่อง ไม่น่าใช่ ชิซุเนะ ยินดีต้อนรับ to Festival Island เกาะแห่ง Home to the Ninja Ninja ทั่วโลกมาแข่งขันกันที่นี่ Here the stronger อะไรแข็งแรงแข็งแรงเนี่ย ไม่รู้อะ ไม่ต้องแปล ไหนแปลได้ก็แปล ตอนนี้ ไปที่สแตนกันเถอะ ฉันต้องการพูดคุย อะไรไม่รู้อะ กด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  โห นั่นเหรอ คือผมว่าเกมนี้มันก็อาจจะแค่ทัวร์นาเมนต์ไปเรื่อยๆ แล้วเก็บตัวละคร คาดว่าน่าจะไม่มีการต่อตะลุยเนื้อเรื่องแต่อย่างใด เชื่อปะแค่นี้ก็แหลกละ ตอนนี้ saving แล้วนะครับ save save เชื่อปะไม่มีตะลุยเนื้อเรื่องแน่นอน <laughs> เสียใจจากตะลุยเนื้อเรื่องไม่ได้ตะลุยอ่ะ แต่มันก็อาจจะตะลุยเนื้อเรื่อง มันก็แค่การเก็บตัวละคร Revolution ตะลุยไม่มีตะลุย แต่ผมว่ามันมีนะ ผมดูจากโปสเตอร์มัน ไม่แน่ผมก็เข้าผิดโหมด อ่ะนี่ไงตะลุย ก็นี่แหละเขาเรียกว่าตะลุย ไม่ตะลุยวันวันเฮ้ยมันแหลกๆนะ มากมากด้วย ไปทนทนเอาหน่อยแล้วกัน คอมผมมันกาก เฮ้ยมันก็มันก็ยังพอเล่นได้นะ เย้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  เย้ นะโอเคก็ ผมแค่พอเล่นได้พอนะ กระโดดยังไง เอาแค่พอเล่นได้พอ ผมต้องทอล์กไหมเนี่ย เอ้าไอ้เหี้ยทอล์กดิ พูดคุยนะครับ ไม่ต้องพูดคุยอะไรมาก โอเค โอเค ชิซุเนะอะไรไม่รู้ ทอล์กเสร็จแล้ว ทอล์กให้หมด เขาบอกว่าเราต้องไปตรงนู้น แต่คนคุยเราเยอะมาก นี่ไง น่าจะไปตามจุดสีเขียว ก็คือไอ้เจ้านี่อ่ะ ถ้าจะให้คุย ให้คุยกับไอ้เนี่ยเนี่ยนะ ฮะ ไม่เห็นมีอะไรเลย นี่เปล่า ยินดีต้อนรับ จุดจุดอ๋อ เป็นร้านขายของว่างั้น เฮ้ย เข้าไปดูหน่อย อยากรู้เหมือนกันมีอะไรบ้าง อ๋อ เป็นพวกน้ำยาอะไรพวกนี้นะ โอเค <coughs> คาดว่าไม่น่ามีอะไร ขอบคุณ โอเค เราต้องไป ถ้า ถ้าให้เดานะ แหลกเล่นไม่ค่อยถนัด แต่อะไร เล่นเล่นไปใครดูได้ก็ดู ใครดูไม่ได้ก็ออกไป โอ้ you you look it tournament อะไรไม่รู้ ยังไงต่อ I am ฉันที่หนึ่ง อะไรไม่รู้อ่ะ ใครแปลได้ก็แปล ฉันมีอาชีพ โกเราไม่รู้ว่ะ First Tournament Number คู่แรกอ๋อ หรือยังไง ไม่น่าใช่นะ เอาเป็นว่าผมไม่อ่านละกัน ผมอ่านไม่เป็น ผมไม่เก่งอังกฤษเว้ย นะ <coughs> โอเค เราต้องไปนี่เหรอ เข้ายังไง เข้าไม่ได้ นี่เปล่า ต้องคุยกับ นี่ก่อน อะไรไม่รู้ นี่ไง Will you like tournament ดี แรง แรงดีอ่ะ เวน เราก็เข้าได้แล้ว ยังไม่ได้ ทำไมอ่ะ ทำไมข้าเข้าไม่ได้ ข้าไม่เข้าใจจริง นี่คือจุดเซฟนะครับ อย่าไปสนใจ เราต้องเข้านี้ให้ได้เนี่ย Are you ready? กูพร้อมแล้ว Understood ไม่รู้แล้ว กูจะเข้า แย่ เข้าได้แล้ว ตอนนี้รู้สึกว่า แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าเกมนี้มันเป็นตะลุยเนื้อเรื่องหรือเป็นแค่การทัวร์นาเมนต์ แต่ผมดูภาพมาแล้วนะ ภาพ เอาง่ายๆนะ ภาพตอนโหลดอะ ตอนโหลด ตอนโหลดเกมเถื่อนอะ อ่ะ ตอนนั้นอะ รู้สึกว่ามันจะมีภาพที่ ภาพที่มีมาดาระกับอะไรอะเขาเรียกไอ้ ไอ้ผมแดงๆอะ นางมาดาระกับใครไม่รู้อะ ยืนคุยมันเหมือนเป็นเนื้อเรื่องเลยนะ เพราะว่าเราต้องไปตรงนั้นเนี่ย มา มา ช่างมันเถอะ นินจาทัวร์นาเมนต์ดีแรงห่อ เป็นนินจาจากทั่วโลกเนี่ยมาทัวร์นาเมนต์ มันต้องมีพวกอะไรมาแน่ๆเลย มัน มันไม่น่าใช่เนื้อเรื่องละ โอ้นารูโตะมาแล้วครับตอนแรก มาอย่างรอครับ นินจาเวิลด์ทัวร์นาเมนต์ดีแรง อะไรไม่รู้ ช่างมัน อ่ะ โหลด เอาจริงๆแต่จริงผมอยากเล่นพวกตะลุยเนื้อเรื่องมากกว่า ไม่ชอบนะพวกแบบเนี้ย ชอบแบบเออ Ultimate Ninja Storm สามเนี่ย อยากเล่นมากเพราะเป็นการตะลุยเนื้อเรื่องแต่ แต่คือคอมกูรับไม่ไหว โอ้โหเกือบแล้ว มามามา อะไรให้เลือกตัว อ๋อ สี่คนว่างั้น จัดเลย คือ คือเพิ่งเล่นนะ เพิ่งเล่นนะ เอ้ย ผมว่านะ เราใช้นี่เลยได้ไหม เลือก Edit Ninja คืออะไรอะ กดเข้าไปก่อน เปลี่ยนตัวนินจาได้ไหม คือนารูโตะอ่ะ มัน จะรับศึกไหวเหรอ มันโหลดนานจัง อะไรเนี่ย อ๋อ ไม่ใช่อะไรเลยนี่หว่า อ่ะ อ่ะ ไป <coughs> เราไปเริ่มกันเลยเนี่ย ผลจะเป็นยังไงช่างมัน หา นารูโตะคนเดียว วี เอส ไอ้สามตัวเนี้ยเนี่ยนะ ตายตายตายตามมาไปแล้วเหรอคนสร้างเกม โอ้ย จะเป็นด่านแรกด้วยนะ เออ ถ้าด่านสิบด่าน โอ้โหขั้นสูงสูงก็จะไม่ว่าเลย นี่ด่านแรก เฮ้ย บ้าไปแล้วเหรอ น่าจะบ้าจริงสร้างเกม เฮ้ย มันแปลก มัน มัน หรือว่ามันให้เรา หรือว่ามีสี่คน วี เอส กัน ไม่มีใครเป็นพวกใครหรือเปล่า เออ มาละ มาดูกัน ใส่ก่อนละ ไม่รู้แล้วอะ ใครพวกใครไม่รู้อะ ตอนเนี้ย ตอนนี้กระสุนวงจักร โอ้โห ตอนนี้กระสุนวงจักร เอ้ย ทำไมมันตีไม่เข้า เออ ยังไงตีนี่เดี๋ยว ตีนี่ดีกว่า ตีนี่ ตีนี่ ปุ่มก็ไม่ค่อยรู้ ปุ่มก็ เอ้ย กระสุนวงจักร เอ้ย เอ้ย โดนโจมตี โดนโจมตี โดนโตะ โดนโตะ เร็วๆ โอ้โห ไม่ธรรมดานะ ไม่ธรรมดา จากการหล่นวูบ วูบ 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 ตีจากด้านหลังนี่แหละครับ ขอกระสุนวงจักรได้ไหม นั่นแหละ นั่นแหละ นารูโตะ จังหน้าไปเลย เหี้ย เอาโจจิ จะโดนใช่ไหม อยากโดนใช่ไหม อยากโดนใช่ไหม โจจิ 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 ยังไง จังหวะนี้ จังหวะนี้ อันนี้มันก็ มันไม่มีปุ่มต่อยเหรอ อันนี้น่าจะกระโดด อือหือ ดูแลเหนืดนิดหน่อย ไอ้หน่วง แต่ไม่เป็นไร เราก็จะเล่น เอ๊ะ ทำไมมันลุมกูอย่างเดียวเลยวะ กูจะลุมมึง เอ้ย เอาทีละตัว ทีละตัว อ๋อ คิดว่าเก่งเหรอ คิดว่าเก่งก็มา สู้กันไปขอเวลาโอเคกลับมากันต่อนะครับเมื่อกี้ไปทำธุระมาเป็นว่าเรามาเริ่มกันต่อ โอเคเมื่อกี้เมื่อกี้ถึงไหนแล้วเมื่อกี้ถึงไหนแล้วนะเมื่อกี้เมื่อกี้คุณใช่ไหมมึงใช่ไหมมึงใช่ไหม เฮ้ยทำไมลุมตะกูวะเดี๋ยวโจจิไว้ก่อนไว้ก่อน ไอ้อ้วนเนี่ยต้องกัดการหลังสุดเข้าใจไหม โอ้คิดว่ายังไงล่ะครับกระสุนลงจากจันหน้า เฮ้ยสามร้อยสี่สองร้อยสี่ คิดยังไง ชาจะกะไว้ก่อนชาจะกะไว้ เออ คือเราจะเล่นไอ้โจจิไปเคลียร์กับไอ้นั่นก่อนดิอย่ามาลุมกูกูจะจัดการมันเอาเลย เฮ้ยมันใกล้ตายแล้วรู้เลยรู้เลย รู้แล้วว่ามันใกล้ตายแล้วเอ้ยอะไรเนี่ย ไป โอเค อ่ะเดทไปหนึ่งแล้วเดทไปหนึ่ง โอ้ยโอ้ยโอ้ยทำไมเลือดตกเลือดตกโอ้ เลือดตกอยากออกอย่าลุมกูอย่าลุมกูอย่าลุมดิโหอะไรวะ เฮ้ยลุมเหรอทำไมเป็นคนอย่างนี้เนี่ยเฮ้ยกูว่ากูตัดแพ้แน่เลย โดนมันลุมอ่ะคือมันลุมจริงๆอะ ลุกขึ้นมาน้ำตกน้ำตกจะต้องไม่แพ้จะต้องไม่แพ้ ไอ้นั่นยังไม่ตายอีกเหรอ อือหือโจจิซัดหมอบไปเลยหนึ่ง มึงละมึงละทีนี้ ไม่ดีไม่ดี อื้อหือจันหน้าครับ เราเก็บใครก่อนดี เฮ้ยทำไมมันเกิดอะไรขึ้น เอาวะเอาตัวนี้เอาตัวนี้เอาตัวนี้ มันโตะโดนซัดอือหือถึงกระล่วงนารูโตะนารูโตะแก้ไขแก้ไข Battle Over คืออะไรอะ เวลาหมด เราชนะดิ เย้เราชนะไปแล้วทีนึง แล้วไงต่อ ถามจริงถ้าไม่มีเนื้อเรื่องต่อนี่ไม่เล่นแล้วนะ วินโบนัสได้พันอะไรไม่รู้ เหลียวว่าพันเหลียวหรือเปล่า ได้เกรด A ด้วยเป็นไง สุดยอดขนาดไหน สุดยอดขนาดไหนล่ะ คือถ้าไม่มีเนื้อเรื่องก็ไม่อยากเล่นแล้วอยากเล่นเนื้อเรื่องคือแบบตะลุยเหมือน เหมือนภาค Storm Ultimate Ninja Storm สามอะ Revolution นี่ ผมว่ามันต้องมีเนื้อเรื่องแต่เอาไม่เอาแบบนี้เอาแบบเดินไปตีมอนไปเรื่อยๆเดินไปฆ่านินจาอะไรอย่างงี้สนุกกว่าเลย ตอนนี้รอมันโหลด part แรกเนี่ยไม่นานแน่นอน ถ้าต่อไปศึกหนักก็คือจบแล้ว part แรก อะไรอะ save แน่นอนต้อง save อยู่แล้ว คือถ้ามึงไม่ save ปุ๊บก็ โหลดอีกแล้ว เออเอาเป็นว่าเราจะจบ part แรกเลยดีไหม จบ part แรกเลยกันสำหรับวันนี้ก็ พอแค่นี้ แล้วกัน เจอกัน ตอนหน้าแล้วกัน ดูก่อนว่าจะมีหรือเปล่า บ๊ายบายนะครับ สวัสดีครับ